สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม และนี่ก็จะเป็นของแต่งปืน HRM-9 ที่ช่วยลดแรงดีดของปืนได้ดีนะครับ เอาง่ายๆว่าเวลาเรายิงเนี่ย เราคุมเมาส์แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ข้อเสียของมันเลยเนี่ยนั่นก็คือความแรงเนี่ยจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชม อาจจะยิงศัตรูเยอะหน่อย แต่มันก็ทดแทนมาด้วยเรื่องของการลั่นของกระสุนปืนที่ไวนั่นเองนะครับ
Confirmed, and we located the rest of them.
อ้าว เอ็งแตกหน่อมาอย่างนี้ได้ยังไงครับเนี่ย ทีมเขาลงอย่างไกลครับท่านผู้ชม แต่เขามาลงอยู่ตรงนี้ ผมจะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะครับ เพราะผมกับเขาเนี่ยก็เหมือนกันเป๊ะเลย ลงกันคนละฝั่งกับทีมตัวเองครับ
Down. Marking the rest of them. Confirmed. We located the rest of them.
น้ำตาจะไหลท่านผู้ชมจังหวะเมื่อกี้ คือผมจะลงข้างล่างก็ไม่ได้ครับ จะขึ้นข้างบนก็ไม่ได้ โอ้ย ไม่ว่าทางไหนผมก็ตายอย่างเดียว
Bounty targets. Hunt them down. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting. Kill confirmed, and we located the rest of them.
ก่อนหน้านี้เองอาจจะรอดไปได้ แต่รอบนี้ไม่รอดแล้วนะจ๊ะ บอกไว้เลย ไปเพื่อนอยู่ตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วครับ ไปล่าทางอื่นกัน
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Confirmed, and we located the rest of them. Your squad mates redeploying. Well done. Enemies dropping into the A O. Kill confirmed. We located the rest of them. Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
เอ็งจงงงไปซะว่าเอ็งตายได้ยังไง
Marked remaining operators from that squad. You got reinforcements inbound. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
เราว่ายน้ำหนีได้เลยครับ เพราะตรงนั้นผมเคลียร์ไปหมดแล้ว ศัตรูยิงมาจากทางขวาเมื่อตะกี้นี้
Chances. All stations, a jailbreak is active.
โอ้ อยู่ๆเจลเบรกก็มาเฉยเลยว่ะเฮ้ย
Enemy soldier incoming.
เขาอยากที่จะมาเล็งรอผมทำไมวะเนี่ย
Ammo here.
Heads up!
Took her out.
ให้ตายเถอะโคตรเดือดเลยว่ะท่านผู้ชม
Move to the safe zone. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
ใครเขาเล็งผมว่าเมื่อตะกี้นี้ โอ้โห ท่านผู้ชม shotgun กันเพียบเลยครับ เออ ปฏิเสธไม่ได้เราก็เข้าร่วมแม่งซะเลย
Gas is closing in. Head to the safe zone. I need the shotgun shells. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
เพียงแค่หนีตายมาได้เนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยแล้วครับท่านผู้ชม อือหือ เขาช่างร้ายกาจจริงๆเลยนะครับเนี่ย เขากะที่จะเล่นงานผมครับ
Gas is inbound.
ให้ตายเถอะผมเองก็โลกในระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ย ร้ายกาจจริงๆเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเซิร์ฟเวอร์ผมมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าวะท่านผู้ชมแม่งเจอแต่คนจีนทั้งนั้นเลยครับ กล้าเล่นหรือเปล่าล่ะเพื่อน เอาดิผมกล้าเล่นนะครับเอ็งกล้าเล่นหรือเปล่าล่ะเฮ้อ
Gas is closing in. Get to the safe zone. Enemies Into the A O. Be advised, U A V is exiting the A O. Fire sale's over. Adjusting prices.
What's up baby? ว่ายังไงจ้าแม่สาวน้อย
Seven one requesting recon at my location.
หาทางขึ้นไปยิงที่สูงดีกว่าครับท่านผู้ชม
Gas is moving in. Safe zone located.
Requested close air. Target marked.
Copy that. Longbow three one is on station.
On the money.
Strike in. Impact, no hit. Primary objective complete. All targets eliminated.
โอเคแล้วครับอย่างนี้เราได้เงินซื้อ ยู เอ วี แล้วครับท่านผู้ชม
Be advised, U A V E A O. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Be advised, U A V is exiting the A O. You got gas moving in.
เฮ้ย เมื่อกี้ยังมีอีกหนึ่งคนไม่ใช่เหรอครับ ผมเห็นว่าล่อนลงมาอยู่นะ
Gas is inbound. Marking the safe zone.
อ้าว ตรงนี้ไม่ได้มีแค่คนเดียวเหรอครับเนี่ย
U A V is bingo fuel. R T B at this time.
That was a wee close one.
ศัตรูงงเลย แม่งขึ้นมาได้ยังไงวะอย่างนี้
Enemies dropping into the A O. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Being tracked by
โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยว่ะท่านผู้ชม เขาแคมป์หนักอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย นี่เองคิดที่จะไม่นี่กันแล้วใช่ไหมวะเฮ้ย
Target area marked. They're cleared hot.
Copy. Longbow three one on approach. Strike inbound.
ลืมไปว่ามี airstrike อยู่ครับท่านผู้ชม
You've got gas inbound. Safe zone relocated. Gulag locked down. Area is clear.
Requested recon flyover.
เรามาเล่นข้างหลังกันได้ครับ
Moving here. Movement.
Gas is moving in. New safe zone located. You're losing ground. Move it.
งงดิ เอ็งไม่รู้สินะว่ามันยิงข้างล่างได้นะเพื่อน อยากจะวัดคมอย่างนั้นเหรอฮึนั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมอยู่แล้ว เอ๊ะแล้วคนสุดท้ายเขาอยู่ไหนวะเนี่ย
Gas is closing in.
This is Longbow three one. Target acquired. Strike inbound.
All stations, no enemy movement detected at this time. Area is clear.
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ